สวัสดีค่ะ ครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ ยังเหลือเข้าความสวยอยู่เลยอะ วันนี้ครูไม่ได้ติดไมค์นะคะ ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้ยินครูไหมนะคะ ครูขออนุญาตมาแค่10 นาที เพราะว่า2 วัน 3 วันที่ผ่านมาครูไม่ว่างไลฟ์เลยนะคะ ครูเดินทางตลอดเลย ไม่ว่างไลฟ์ในเพจเลย <coughs> อยู่บนรถตู้บ้างนะคะ อยู่ที่นู่นที่นี่บ้าง คิดถึงพวกเรานะคะ แต่รู้ว่าพวกเราหลายคนวันนี้ไปเรียนในเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วนะคะ ครูก็เลยว่าครูจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวลูกแค่10 นาที ครูคิดถึงพวกเราจังเลยนะคะ2 วันแล้วครูไม่ได้มาถูกต้องไหมคะ โค้ชพรสารสวัสดีค่ะ ครูขอไลฟ์แค่10 นาทีนะลูก ครูจะพูดถึงเรื่องการทำบุญนะคะ เพราะว่าครูตื่นรู้กับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ตอนนี้พวกเราเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูก่อน ครูขออนุญาตมาแค่10 นาทีนะลูก ครูมาแป๊บเดียวไลฟ์สั้นสั่นสะเทือนนะลูกนะ คุณขวัญใจมนทาสวัสดีลูก พี่หยาปณิตาบ้านสุขภาพสวัสดีค่ะ คุณทิติรัตน์สวัสดีค่ะ คุณสุนทรสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ครูพูดน้ำเสียงประมาณนี้หนูได้ยินครูชัดไหมลูก ครูไม่ได้เอาไมค์มา ไม่ได้อะไรมาเลย <laughs> คุณเหงาเหงาไปเปลี่ยนชื่อนะลูกถ้าไปเปลี่ยนชื่อแล้วหนูจะไม่เหงาอีกเลยนะคะ เปลี่ยนชื่อว่ามีความสุขจังอะไรเงี้ยโอเคป่ะนะคะ คุณยุพาพรสวัสดีค่ะ แล้วก็เมียนมาสปป.ลาวนะคะ แล้วก็กัมพูเดียทุกคนสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีคุณนินจากิติเดชนะคะ คุณลุงฟ้าด้วยค่ะ คิดถึงพวกเราจังเลยอ่ะ พวกเราคิดถึงครูป่ะ คงไม่คิดถึงเนาะ เพราะว่าครูมาบ่อยนะคะ ครูไม่ได้มาเพจนี้ครูพี่ตุ้มพัฒน์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต แต่ครูเข้าไปในเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ แล้วก็วันนี้ครูไปแล้ว1ช่องนะคะ ในช่องของ กลุ่มปิดของ TSW ใครที่ทำ TSW ก็คงจะได้เรียนนะคะ ชัดค่ะฮะครูเริ่มเลยได้ไหมลูก ครูมาแป๊บเดียวนะคะ ครูเริ่มเลยนะ ครูจะบอกแบบนี้ลูก บุญน้อยเหนื่อยมาก บุญมากเหนื่อยน้อย ใครไม่ทันมา เพราะครูไม่ได้ไลฟ์ตรงเวลาเนาะ ครูรอให้ตรงเวลาไม่ได้ เพราะว่าครูเดินทาง ครูไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ครูอยู่กทมเนาะ คุณสวัสดี ได้ยินค่ะครู ได้ยินชัดเจน ภาพครูก็ชัดใช่ไหมลูกนะ ยังเหลือเขาความสวยอยู่ไหมวันนี้ ช่างแต่งหน้า เขาเรียกอะไรซึมมากวันนี้นะคะ แต่งครูแบบ ทำไมครูสวยขนาดนี้ซึมมากอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบลุคนี้จังครูว่าชอบทรงนี้มากอ่ะ ครูจะถ่ายรูปไว้แล้วบอกช่างว่าวันหลังเอาทรงนี้นะคะ เรียกทรงนางแบบ ซึมซึมซึมมากเลยนะคะ สวยมาก ใครบอกครูบอกเอง <laughs> ครูสวยมากค่ะ นี่ขนาดเปลี่ยนชุดนักธุรกิจแล้วนะคะ เหลือชุดประมาณนี้ก็ยังรู้สึกสวยงามอะไรอย่างนี้เนาะ คิดถึงหนูเหมือนกันลูกคิดถึงพวกหนูทุกคนเหมือนกันลูกศิษย์ลูกหาที่น่ารักทุกคนศิษย์พี่ศิษย์น้องทุกคนเหมือนกันเลยนะคะโค้ชพี่การสวัสดีค่ะ คุณนุ้ย ครูทำผมลุคนี้สวยค่ะครูจะจำไว้ว่าครูทำผมลุคนี้แล้วปังมากนะซึมมากนะคะ เดี๋ยวครูทำอีกนะคะโค้ชทิพย์สวัสดีค่ะ คุณสริญญาด้วยครูขออนุญาตเริ่มเลยนะลูกนะ ได้ตามครู3ช่องแล้วค่ะวันนี้ครูรู้ว่าพวกหนูบางคนแบบครูมาถี่จังครูเข้าออกเข้าออกช่องไหนเยอะแยะ แต่ครูจะบอกว่าไลฟ์เนี้ยครูไม่ได้มาในเพจครูพี่ตุ้ม2วันแล้วครูก็คิดถึงรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ไม่เต็มที่นึกออกไหมลูกถึงครูจะไปช่องอื่นแต่ครูรู้สึกว่าคิดถึงเพจเนี้ย ครูอยากมาสัก10 นาทีครูจะพูดแบบนี้ลูก ครูจะบอกแบบนี้ครูตื่นรู้มากๆนะคะกับคำของครูชิตาบอกว่า คืนคุณจักรวาลไม่ทัน วันนั้นใครได้ฟังไลฟ์ครูสิตาที่หน้าเพจมั้งคะครูสิตาเอ่ยชื่อครูพี่ตุ้มนะว่า ครูพี่ตุ้มอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนนั่นนู่นเลยค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนครูพี่ตุ้ม เอาเล่าให้ฟังเนาะครูพี่ตุ้มเป็นคนบ้านนอกเป็นคนที่มาจากคนที่ติดลบ2 ล้านนะคะครูพี่ตุ้มเป็นคนที่ทำบุญบ่อยไหมบ่อยค่ะนะคะครูพี่ตุ้มเป็นคนที่ชอบทำบุญไหมชอบค่ะนะคะแต่ครูสิตาบอกว่า ครูสิตาเคยทิ้งเอเซน่านะคะทิ้งเอเซน่าไปทั้งหมด17 ล้านนะคะ เพราะ <laughs> ครูสิตาได้ยินเสียงกระซิบจาก เขาเรียกอะไรดีอะจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ครูสิตาเรียกว่าจักรวาลนะคะจักรวาลภายในตัวนะคะว่าที่ครูต้องสูญเสียเพราะนะคะ ครูทำบุญไม่ทัน ครูทำบุญไม่ทัน ครูเล่าให้พี่ตุ้มครูสิตาเล่าให้พี่ตุ้มฟังว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าครูเล่าให้พวกเราฟังก่อนดีกว่าว่า10 นาทีนะโอเคนะคะ เขาทำบุญกันนะคะเขาทำบุญกันหนูเคยทำบุญเยอะสุดอะครั้งละกี่บาทลูกครูพี่ตุ้มเคยทำบุญเยอะสุดก็ครั้งละ 20,000 ถ้าเป็นทำบุญให้วัดนะลูกแต่ทำบุญให้ญาติเอาให้ญาติคนละแสนอย่างเงี้ยครูใจป้ำครูให้นะคะ ครูอยากให้ญาติแบบมีเงินใช้อยากให้ป้าอยากให้น้าอยากให้คนที่ไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเงินใช้นะคะ แต่ครูไม่เคยทำบุญครั้งละเยอะๆเลยนะคะบอกเลยว่าครูนะคะไม่เคยทำบุญ ครูไม่เคยทำบุญเกินครั้งละ 20,000 บาท ถามว่าครูทำไหมบ่อยไหมครูทำทุกเดือนค่ะแต่ครูสิตาบอกว่าอุ้ย111จากวันมา confirm ครูสิตาบอกว่า หนูครูพี่ตุ้มได้จากจักรวาลเท่าไหร่ครูพี่ตุ้มได้จากจักรวาล400 ล้านนะแล้ว 10% นะคะที่เงินทำบุญจากที่เราได้จากจักรวาลน่ะคือยอดขายนะลูกมันคือเงินเท่าไหร่ ครูพี่ตุ้มก็ 10% ของจักรวาลก็คือที่คำนวณได้ก็คือ 10% ของจักรวาลของ 10% ของ400 ล้านก็คือ4 ล้านถามครูพี่ตุ้มว่าครูพี่ตุ้มทำบุญถึง4 ล้านหรือยังตั้งแต่ได้เงินจากจักรวาลมาครูพี่ตุ้มบอกว่าไม่ได้ไม่ถึงค่ะเพราะว่าคิดว่า 20,000 ก็เยอะแล้วจริงปะจริงไม่จริงพวกเราในที่นี้ส่วนใหญ่คิดเหมือนครูไหมลูกเราทำบุญทีละหมื่น 20,000นี่เราไว้เยอะแล้วถูกปะที่นี่ผู้นำหลักแสนนะคะครูก็เขาให้ลงชื่อกันนะคะครูพี่ตุ้มก็ไปลงค่ะ 20,000 แต่ ครูพี่ตุ้มก็ไม่รู้ไงว่ามันจำเป็นต้องทำเยอะขนาดนั้นไหม ครูพี่ตุ้มว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นหรือเปล่าว่าเราไม่ได้ทำบุญเอาหน้าเราอยากทำแค่นี้เอาที่เราสบายใจหนูนึกออกไหมลูกครูพี่ตุ้มเป็นคนที่ทำอะไรแล้วครูรู้สึกมันกดดันหรือไม่สบายใจครูจะไม่ทำเลยค่ะแต่ครูไม่รู้ครูไม่ตื่นรู้ทุกๆคำที่ครูสิตาบอกครูอ่ะ ครูเข้าใจนะแต่ครูไม่ตื่นรู้ว่าทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้นนึกออกไหมลูกเสร็จนะคะครูมาเจอครูสิตานะคะที่คฤหาสน์ครูสิตาให้คีแพงมากเฉพาะเจาะจงแล้วมองหน้าครูพี่ตุ้ม <laughs> ตกใจมากเลยนะคะเอาอย่างนี้ครูจะเล่าย้อนไปนิดนึงอ่ะ10 นาทีพอ <laughs> ไอติมก็มาด้วยนะ10 นาทีพอกินไปเลยเด้อ ไม่ต้องรอ ครูรู้สึกว่าเฮ้ยครูอยากทำบุญน่ะใจเราอ่ะอยากทำบุญครั้งละเยอะๆแต่ถ้าจะให้เราควักเงินเราออกไปทำบุญ100,000ดูเข้าใจคำว่าเรายังไม่เหลือเฟือมากพอไหมลูกจิตใจของเรายังมีความ โลภอ่ะไม่เหลือเฟือสมมุตินะคะในบัญชีครูสมมุตินะคะในบัญชีครูมี แค่นี้แล้วให้ครูควักเงินออกให้ตัวเองไปทำบุญอ่ะ100,000ครูรู้สึกมันเยอะไปนึกออกไหมลูกครูไม่ได้คิดว่า มันคือ 10% จากงานจากเงินที่จักรวาลให้เราหรือเปล่านะคะผู้นำหลักแสนเขาลงชื่อกันฮึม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 ทำบุญคนละแสนแสนแสนนะคะของ TSW ครูลงไป 20,000 ครูสีตาก็เห็นแล้ว <laughs> แต่ครูไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าครูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการทำบุญของเราถูกต้องไหมคะเราทำเราก็ได้ไม่ได้เอาให้ครูสีตาสักหน่อยแต่ครูอยากให้เราตื่นรู้นึกออกไหมครูพี่ตุ้มก็เลยเอ๊ะทำไมผู้นำหลักแสนเขาทำเงินทำบุญกันเยอะจังนะบางคนรายได้น้อยกว่าครูพี่ตุ้มอีกทำไมเขาทำบุญด้วยเขาอยู่ใกล้ครูไงครูก็พูดให้เขาฟังบ่อยนึกออกไหมลูกเขาก็เลยตื่นรู้แต่ครูพี่ตุ้มไม่ตื่นรู้มึงนึกออกไหม ครูพี่ตุ้มก็ทำ20,000และรู้สึกว่าเฮ้ยครูก็บอกบุญครูทำบุญครูบอกว่าครูโปรแกรมตัวเองว่าครูบอกตัวเองว่าครูจะทำบุญเดือนละล้านใช่ป่ะเฮ้ยทำไมผู้นำหลักแสนนี่กูผู้นำหลักล้านนะแล้วครูทำทีละ20,000เนี่ยนะทำไมเขาทำกันทีละแสนอยู่ๆครูพี่ตุ้มก็ลุกไปปักธูปนะคะอันนี้ก่อนเจอครูจีดาครูเล่าให้ฟังนะ เป็นค่ะครูเห็นไหมใครเป็นก็ยอมรับแก้ไขเราไปต่อเดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องควักเงินเราเองทำบุญเว้ยถ้าเราไม่มีทำแล้วตัวเองเดือดร้อนมึงไม่ต้องทำแต่ครูจะบอกว่ามันตื่นรู้แล้วขนลุกมากนะคะครูพี่ตุ้มคิดว่าเฮ้ยกูอยากทำแบบเขาว่าเขาทำ100,000แล้วเขารู้สึกทำไมใจเขาเหลือเฟือทำไมใจกูไม่คับแคบวะเฮ้ยกูก็แบบว่านักธุรกิจมีมูลค่าธุรกิจเป็น400 ล้านทำไมกูไม่กล้าทำแบบเขานึกออกไหมลูกครูก็งงตัวเองแล้วครูก็บอกว่าโอเคกูอยากทำบุญแบบเขา ครูยังไม่กล้าจะทำบุญครั้งละล้านนะลูกครูบอกตัวเองว่าครูอยากทำบุญ100,000แบบเขาอะแล้วครูก็ไปปักธูปกับจักรวาลนะคะว่าจักรวาลเจ้าขาหนูปรารถนาจะทำบุญร่วมกับครูสีตาค่ะ100,000 บาทนั่นคือเยอะที่สุดในชีวิตของครูค่ะทำบุญเข้าวัดนะลูกครูก็ไปปักธูปนะคะ อธิษฐานจิตถ้าวันนี้วันที่อะไรไม่รู้ครูจำไม่ได้วันที่ครูปักธูปอธิษฐานจิตถ้ามีเงินเข้าบัญชีครูนะคะครูพี่ตุ้ม100,000 บาทครูพี่ตุ้มจะเอาทำเงิน1 ล้านบาทครูพี่ตุ้มจะเอาเงินไปทำบุญกับครูสีตา100,000ประหลาดใจไหมลูกหลังจากที่ครูปักปึ้งนะคะเงินจากไหนไม่รู้ค่ะเข้ามาตึ้งตึ้งตึ้งทั้งเงิน TSW แล้วก็ 4YL ค่ะวันนั้น1 ล้านกว่าบาท ครู ก็ไปลงชื่อเลยนะคะ แล้วครูสิตาก็เป็นกลุ่มปิดเนาะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกลุ่มไลน์ครูสิตาบอกอนุโมทนาสาธุนะลูกเหมือนครูพี่ตุ้มรู้สึกว่าครูสิตาว่าเฮ้ยอีพี่ตุ้มมันตื่นรู้แล้วนึกออกไหมลูก อีพี่ตุ้มมันตื่นรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ลูกศิษย์กูตื่นรู้แล้วนึกออกไหมเพราะเงินนะไม่ได้เข้ากระเป๋าครูสิตานะเว้ยแต่ทำบุญให้วัดนะ ครูพี่ตุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยกูทำได้ตั้ง100,000กูทำได้ แล้วครูพี่ตุ้มก็ไปบอกบุญเพราะรู้สึกว่าบุญเนี่ยครูไม่ควรจะได้คนเดียวครูพี่ตุ้มก็ไปบอกบุญน้องๆที่เป็น 4YL แล้วก็ TSW ในกลุ่มนะคะในกลุ่ม Dealer 4YL นะคะแล้วก็กลุ่ม TSW น้องๆโอนมากันคนละ111 บาท999 บาท888 บาทโอ้เยอะมากนะคะแล้วหลังจากวันนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูกเงินจากที่ทางไหนไม่รู้เข้าครูวันละ 7-8 แสนล้าน 7-8 แสนล้านซึ่งปกติมันไม่เข้าขนาดนั้นนึกออกไหมมันทยอยเข้าทีละแบบมันไม่ถึงขนาดเนี้ยครูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมช่วงนี้เงินเข้าเยอะจังเลย และครูก็รู้สึกว่าต่อไปนี้ครูจะทำบุญครั้งละแสนครูบอกตัวเองแบบนี้นะลูกเฮ้ยนี่เหรอที่เขาเรียกว่าบุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากเหนื่อยน้อยต่อไปนี้ครูจะทำบุญครั้งละแสนครูบอกตัวเองแบบนี้และอธิษฐานจิตอีกว่าคราวหน้าเดือนหน้าครูจะทำบุญกับครูสิตา100,000 บาทครูอธิษฐานจิตเลยว่าถ้าวันนี้ถึงวันนี้ครูทำยอดได้แค่นี้ครูจะทำบุญกับครูสิตา100,000 บาท แต่มันไม่ใช่เงินจากครูความเหลือเฟือครูก็ยังไม่มากพอแปลว่าครูอธิษฐานจิตนะคะครูยังไม่ได้ควักเงินตัวเองนึกออกไหม เสร็จค่ะครูไปเจอครูสิตาที่คฤหาสน์บ้านครูสิตาค่ะใครอยากดูคลิปนั้นบ้างครูมีคลิปด้วยนะครูสิตาพูดถึงเรื่องการทำบุญว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทำบุญให้ทัน ที่มึงยากจนที่มึงไม่มีแล้วมึงได้เงินมาเยอะแยะแล้วมึงไม่เหลือเก็บอ่ะหรือไม่เหลือเงินแบบเหลือๆแล้วไม่เพิ่มพูนงอกเงยเพราะเราไม่รู้ไม่เคยมีใครบอกเรา ไม่เคยมีใครสอนเราว่าเราต้องทำบุญให้ทัน เราต้องทำบุญให้ทันกับสิ่งที่จักรวาลส่งมอบให้เราค่ะ ถ้าเราไม่ทำบุญให้ทันจักรวาลเขาจะเอาคืนทั้งหมดมึงได้แค่ไหนเขายึดคืนแค่นั้นค่ะ <laughs> ตื่นรู้หนักมากครูพี่ตุ้มยืนอยู่หน้าครูสิตาที่คฤหาสน์บ้านครูสิตาขนหัวครูตั้งแล้วตั้งอีกลุกแล้วลุกอีกค่ะระหว่างทุกคนนะระหว่างที่ทุกคนยืนรอเรียงคิวกันถ่ายรูปกับรถปอร์เช่ของครูสิตารถพอร์ชของครูสิตาเงิน40 ล้านบาทนะคะ ครูพี่ตุ้มถ่ายเรียบร้อยละนะคะถ่ายรูปถ่ายคลิปเรียบร้อยละเพื่อนคนอื่นก็ไปเรียงแถวแล้วครูพี่ตุ้มก็ไปอยู่ใกล้ๆครูนะคะครูพี่ตุ้มชอบอยู่ใกล้ๆครูเพราะรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ครูแล้วครูจะให้อะไรเราเยอะไงเราจะได้คีย์อะไรเนี่ยครูพี่ตุ้มก็หันขับครูสีตาก็หันขับมาคุยกับพี่ครูพี่ตุ้มเลยว่าอย่างพี่ตุ้มน่ะรู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่หลักแสนแล้วนะเพราะพี่ตุ้มต้องคิดว่าตั้งแต่เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะจักรวาลเขาให้เงินครูพี่ตุ้มมากี่บาท ครูพี่ตุ้มได้รับเงินจากจักรวาลมากี่บาทครูพี่ตุ้มต้องคืนเงิน จำนวน 10% เป็นอย่างน้อยค่ะให้จักรวาลแปลว่าต้องทำบุญให้ทันกับสิ่งที่จักรวาลส่งมอบให้เราไม่งั้นนะครูการันตีว่าครูพี่ตุ้มทำเท่าไหร่เงินมันก็จะออกไปและ มันไม่ใช่ออกไปหมดนะเรายืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งถูกต้องแต่เราจะเสียบางอย่างที่เราไม่คาดคิดนึกออกไหมลูกเช่นครูสีตาบอกว่าครูไม่รู้ค่ะเมื่อก่อนครูสีตาไม่รู้ว่า มันต้องทำบุญให้ทันกับเขาเรียกอะไรกับเงินที่จักรวาลส่งมอบให้เราหนูนึกสิลูกตั้งแต่เราเกิดจักรวาลส่งอะไรให้เรามั่งแต่เราไม่เคยทำบุญแบบ 10% มันไม่ถึงไงใจเราคับแคบใจเราไม่เหลือเฟือ ครูสิตานึกไม่ออกค่ะตอนนั้นพาตัวเองถึง100 ล้านแล้วนะแต่อยู่ๆอ่ะมันก็มีเหตุการณ์เข้ามาให้ครูสิตาทิ้งเอสเซน่าไป17 ล้าน โดยที่ครูสิตางงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะเนี่ยกูยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งนะกูมีผลลัพธ์นะกูบวกขาดนะแต่ทำไมกูต้องประสบกับ เรื่องราวแบบเนี้ยกูทำอะไรผิดวะเนี่ยแล้วครูสิตาก็งงตัวเองแล้วก็บอกว่ากูได้ยินเสียงจากจักรวาลภายใน กูได้ยินเสียงจากจักรวาลนะคะมาบอกเสียงมันบอกว่า ทำบุญไม่ทันกูขนลุกซู่ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าแล้วขนหัวกูตั้งเลยลูก <laughs> จริง ขนหัวกูตั้งหมดเลยนะคะ ครูสิตาหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาหนูสังเกตไหมครูสิตาทำบุญเยอะมากค่ะไม่ว่าจะให้คนนั่งสมาธิทำบุญให้วัดนะคะ ครูสิตาตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งเป้าหมายในการทำบุญของตัวเองว่าครูสิตาจะทำบุญเดือนละล้าน ครูพี่ตุ้มก็ตั้งเป้าหมายแบบนั้นค่ะเดี๋ยวครูจะบอกว่าทำไมนะทำบุญไม่ทัน ถ้าหนูไม่มีตอนนี้ไม่เป็นไรลูกหนูไม่จำเป็นจะต้องควักเงินของหนู ที่หนูมีอ่ะสมมตินะหนูมีเงิน ในบัญชีสมมตินะลูกหนูมีเงินในบัญชี 50,000 10% ของ 50,000 เท่าไหร่ลูก หนูทำมีเท่าไหร่หนูเขาเรียกอะไรขยายใจเขาเปิดก่อนนะคะเหลือเฟือเท่าไหร่หนูทำไปก่อน 50,000 ของ 10% เท่าไหร่ลูกหนูอาจจะแบ่งค่อยๆเหมือนที่หนูแบ่งซิกจาไว้ใช่ไหมถามว่าครูทำบุญซิกจา 10% ครูถึงไหมที่เงินจักรวาลให้ครูบอกว่าครูไม่ได้นับจากยอดเงินที่จักรวาลให้ครูแต่ครูนับจากเงินที่มันเหลือในบัญชีครูครูแบ่งซิกจาหนูนึกออกไหมแต่ที่จริงอะมันต้องนับจากเงินที่จักรวาลส่งมอบให้เราเว้ย หมายถึงเงินทั้งหมดที่เราได้จากจักรวาลเว้ยนะคะถ้าหนูยัง เขาเรียกอะไรเราฝึกขึ้นเหลือเฟือเราไปเรื่อยๆถูกไหมถ้าหนูยังไม่พอ 10% เนี่ย หนูยัง เขาเรียกอะไรไม่สามารถที่จะบริจาคให้มันเหมือนได้เท่ากับ 10% ที่เราอยากจะทำบุญให้หนูใช้วิธีอธิษฐานจิตเหมือนครูพี่ตุ้มทำค่ะ พี่ตุ้มบอกเลยว่าวันเดือนนี้ถ้ามีกำไรเหลือแค่นี้ครูพี่ตุ้มจะร่วมทำบุญแค่นี้ข้าพเจ้านะคะไปปักธูปเหมือนที่ครูจิตาสอนด้วยนะคะข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองนางสาวสุชาดาสละม่วงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้านางสาวสุชาดาสละม่วงขออธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกับพ่อจักรวาล ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำบุญนะคะเดือนละ1 ล้านบาทครูพี่ตุ้มบอกตัวเองแบบนี้จริงๆเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านครูพี่ตุ้มจะปักธูปละ เพราะรู้ว่าเราต้องทำบุญให้ทันกับสิ่งที่จักรวาลส่งมอบให้เราถ้าไม่ทันนะลูกมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ครูพี่ตุ้มเจอถามว่าเจอไหมเยอะค่ะ แต่บางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องมาเล่าให้พวกเราฟังถูกต้องไหมคะมันคือเรื่องลบมันคือเรื่องที่ไม่โอเคอย่างเงี้ยอ่ะแบตจะหมดละ อธิษฐานจิตเพื่อทำบุญมีไม่มีไม่รู้ค่ะตอนนี้ให้หนูอธิษฐานจิตก่อนไปตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะทำบุญครั้งละเท่าไหร่ เอาใจหนูเอาแรงอธิษฐานจิตของหนูค่ะจักรวาลเขาจะเปิดทางให้เราค่ะส่งทางไหลของเงินมาสนับสนุนเราให้เราสามารถทำบุญในสิ่งที่เราปรารถนาได้จริงๆครูพี่ตุ้มอธิษฐานจิตแล้วค่ะเริ่มจาก 100,000 ครูพี่ตุ้มจะทำบุญเดือนละแสน เดือนก่อน 100,000แล้วใช่ไหมเดือนตุลานะคะ เดือนพฤศจิกาครูทำแล้วค่ะ100,000ครูจะไปลงชื่อทำบุญ100,000นะคะหลังจากนั้นนะคะธันวาครูอธิษฐานจิตแล้วว่าครูจะทำบุญเดือนละล้านค่ะบอกกับพ่อจักรวาลเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้พ่อจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลนะคะส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน ดินส่งเสริมน้ำเสริมส่งแล้วก็เขาเรียกอะไรเหมือนทุกสิ่งอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าสามารถได้ทำบุญตามจิตอธิษฐานที่ข้าพเจ้าอยากทำบุญด้วยเถิด ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดทางไหลของเงินให้เงินเข้ามาแต่หนูต้องมีสัจจะอธิษฐานนะลูกถ้าจักรวาลส่งให้หนูจริงๆค่ะ เงินมันเข้ามาเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะหนูต้องแบ่ง 10% ที่หนูได้ไปทำบุญโดยการอธิษฐานจิตว่าหนูจะทำเดือนละเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวกับว่าตอนนี้หนูมีเท่าไหร่เข้าใจคำว่าอธิษฐานจิตไหมลูก สมมุติว่าตอนนี้หนูมีแค่นี้หนูเอาเงินในส่วนที่หนูมีออกไปทำบุญก่อนนะคะและอธิษฐานจิตต่อโอเคไหมคะไม่ใช่ควักเงินสมมติตัวเองมี 5,000 กูแม่งทำทั้ง 5,000 ไม่ใช่ครูไม่ได้หมายความแบบนั้นทำแล้วมึงเหนื่อยมึงเครียดมึงรู้สึก ไม่เขาเรียกอะไรไม่เหลือเฟืออธิษฐานจิตเอานะคะจักรวาลก็จะส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาสนับสนุนให้เราสามารถทำบุญได้ โอเคไหมลูก ดังนั้น ครูจะบอกแบบนี้ลูกมันเป็นสิ่งที่ครูตื่นรู้มากหลังจากที่ครูปักธูปอธิษฐานจิตว่าครูจะทำบุญเดือนละแสนนี่แค่เดือนละแสนนะ มันรู้สึกแบบเหมือนอะไรมันเปิดทางนะคะอยู่ๆแบบว่าลูกทีม PSW ครูเติบโต 4L ครูเติบโตมีแบบออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามารู้สึกมันเฮ้ยทำไมมันง่ายกูไม่ได้ทำอะไรแค่กูแค่อธิษฐานจิตทำบุญเยอะขึ้นเอง เราทำบุญทันเห็นไหมคะครูสิตาย้ำกับครูพี่ตุ้มว่าถ้าครูพี่ตุ้มทำบุญไม่ทัน น่ากลัวมากครูพี่ตุ้มถ้าครูพี่ตุ้มทำบุญไม่ทันน่ากลัวมากเงินที่ได้มามันจะมีอันต้องสูญเสียไปโดยที่ทำยังไงมันก็ไม่เพิ่มพูนไม่งอกเงยอ่ะมันเหมือนมันจะอยู่แค่ระดับหนึ่งนึกออกไหมลูกครูสิตาจะไม่มีวันเกิน100 ล้านได้ถ้าครูไม่เร่งทำบุญถ้าครูไม่เร่งมือทำบุญครูพี่ตุ้มตื่นรู้ครูพี่ตุ้มมึงต้องเร่งมือทำบุญเว้ย เก็ตไว้ลูก ครูไม่รู้ค่ะว่าเงินจะมาจากไหนให้ครูทำเงินมาจากตรงไหนแต่ครูใช้จิตอธิษฐานค่ะ ต่อจักรวาลว่าขอให้ส่งเงินให้เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาสนับสนุนการบุญการงานของครูให้ครูสามารถทำบุญเพื่อได้ช่วยเหลือคนหนูจะเอาเงินเนี้ยไปทำบุญช่วยเหลือ วัด ครูสิตา <coughs> เน้นไม่ให้ทำกับคนนะเพราะคนแม่งโลภ เช่นเอาเงินให้คนไม่ควรค่ะถ้าจะให้ก็ให้ด้วยจิตเสน่หาให้ญาติให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่อย่างนี้ให้ได้แต่ถ้าจะทำบุญจริงๆครูขอให้เป็นการทำบุญที่มันช่วยทะลุบำรุงศาสนาที่หนูนับถือหรือไปทำบุญช่วยคนที่เขาขาดโอกาสขาดรายได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรคนป่วยโรงพยาบาลเด็กกำพร้าคนตาบอดหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าอย่าไปให้เงินเป็นตัวเงินกับใครเพราะมันจะทำให้เขาโลภ จงเร่งทำบุญลูกครูตื่นรู้มากในเรื่องนี้ครูอยากจะมาไลฟ์บอกพวกเรานะคะครูตื่นรู้มากว่าอ๋อถ้าครูสีตาไม่บอกไม่มีใครบอกครูครูจะรู้ไหมเนี่ยว่าครูต้องเร่งทำบุญครูก็ว่าเฮ้ยตังก็ผ่านมือครูพี่ตุ้มเยอะนะแต่มันมีเรื่องให้ออกนึกออกไหมลูกมันมีเรื่องให้ต้องเหมือนสูญเสียนึกออกไหมลูกเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมกูต้องสูญเสียนึกออกไหมแล้วกูก็ว่ากูคือหนึ่งได้ขึ้นหนึ่งกูเป็นครูกฏจักรวาลกูก็ช่วยคนนะ แต่มันไม่ทัน เราทำบุญน้อยไปค่ะเราคืนคุณจักรวาลไม่พอเขาให้เรา400 ล้านแต่มึงทำบุญครั้งละ 20,000 มันไม่ทันลูก ไม่ต้องควักเงินจากเรานะคะมีเท่าไหร่ตอนนี้หนูสบายใจที่จะทำเท่าไหร่ทำไปก่อนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหนูต้องตั้งจิตอธิษฐานค่ะกับจักรวาล ว่าหนูจะคืนคุณ จักรวาลหนูจะคืนคุณโลกใบนี้คืนคุณจักรวาลนี้ค่ะที่เขาส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เราจนมีวันเนี้ย ถ้าหนูทำบุญทันนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆเหมือนที่ครูพี่ตุ้มรู้สึกและตื่นรู้ขนหัวตั้งว่าเฮ้ยนี่กูไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเนี่ยทำไมแบบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเปิดทางอ๋อกูทำบุญทันไม่ใช่ทันแล้วนะตอนนี้ครูต้องเร่งมือครูต้องเร่งมือทำบุญค่ะแต่ไม่ต้องมาบอกบุญครูนะครูจะทำในสิ่งที่ครูอยากทำเท่านั้นโอเคนะคะ อันไหนที่ครูไม่อยากทำครูก็ไม่ทำใครที่เรียกร้องครูไม่ให้แต่คุณไม่เรียกร้องอ่ะครูจะให้ความนิสัยครูสีตามา ดังนั้นลูก มันไม่เคยมีใครมาสอนเราอะตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ครูก็ไม่รู้ค่ะว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะครูก็ไม่รู้ลูกแต่ครูตื่นรู้มากกับสิ่งที่ครูสีตาบอกว่า ถ้าครูไม่โดนกับตัวครูไม่เจออย่างเงี้ยมากับตัวนะคะครูจะไม่มีวันมาบอกพวกเรายิ่งครูทำบุญยิ่งอะไรมันก็ยิ่งง่ายเพราะครูทำบุญคืนคุณแผ่นดินเยอะมากครูสีตาบอกว่าถ้า ครูอธิษฐานจิตว่าขอให้ครูได้ทำบุญครั้งละล้านล้านอะล้านล้านครูไม่สนค่ะว่าล้านล้านคือเท่าไหร่แล้วครูจะทำได้ไหมครูอธิษฐานจิตไปก่อนว่าอธิษฐานจิตอยากจะทำบุญกับบิลเกตเหมือนบิลเกตอะมหาเศรษฐีระดับหนึ่งของโลกนะคะครั้งละล้านล้านบาทไม่ใช่1 ล้านนะล้านล้านบาท ยิ่งครูอธิษฐานจิตแบบนี้กิจการของครูยิ่งเจริญเติบโตเพิ่มพูนงอกเงยก็ยิ่งให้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  เงินก็ยิ่งเข้าเข้าเข้าช่วยคนช่วยคนเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนขยายเติบโต ครูไม่รู้ว่าพวกหนูจะเชื่อหรือเปล่านะ แต่ครูกำลังจะบอกว่าครูแม่งโคตรเชื่อสุดใจค่ะไม่มีใครอีกแล้วจะมาบอก สิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนนะลูก ครูตื่นรู้มากพอครูเริ่มลงมือทำแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยว่าอ๋อ เราทำบุญไม่ทัน เร่งมือในการทำบุญนะลูกนั่งสมาธิแบ่งบุญนะคะไม่มีใครมาบอกเราครูพี่ตุ้มยังไม่รู้เลยพ่อมึงแม่มึงครูจักรวาลคนอื่นก็ไม่รู้ เร่งมือในการช่วยคนเร่งมือในการทำบุญนะคะทำคืนคุณจักรวาลคืนคุณจักรวาลให้เท่ากับที่จักรวาลให้เราหนูลองคิดว่าตั้งแต่หนูนะคะวันแรกถึงวันเนี้ยที่หนูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจักรวาลเขาให้หนูมาเท่าไหร่จงเร่งมือโอเคไหมลูก ทำบุญอะสุดยอดมากๆครูบอกเลยตั้งแต่บัดนี้จนต้นเป็นต้นไปครูขออธิษฐานจิตทำบุญนะคะเดือนละ1 ล้านบาท ปักธูปนะลูกนะเราไม่สนหรอกค่ะว่าเขาจะเข้ามาจากทางไหนแต่รู้อย่างเดียวว่าเราต้องเร่งมือแล้วในการทำบุญถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีแล้วไม่อยากจะโดนจักรวาลเอาคืนโอเคไหมนอกเหนือจากทำยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งแล้วสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือเร่งมือในการทำบุญนะคะระวังจะทำบุญไม่ทันในสิ่งที่จักรวาลส่งมอบให้เราโอเคไหมลูก 10% ที่หนูแบ่งซิกจา 10% ก็คือ 10% จากเงินที่จักรวาลส่งให้เราไม่ใช่เงินที่มันเหลือนะลูกนะเมื่อก่อนครูเข้าใจว่าเงินมันเหลือแต่ไม่ใช่ มันคือเงินที่ส่งจักรวาลส่งให้เราโอเคปะ อธิษฐานจิตดีๆเวลาทำบุญนะคะไปตั้งสัจจะอธิษฐานจิตกันนะคะครูตื่นรู้แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนตื่นรู้เพื่อพวกเราจะได้มีชีวิตที่ดีนะคะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและเจริญรุ่งเรืองทั้งทางธรรมไปด้วยกันครูคิดถึงพวกเรานะลูกนะครูอาจจะอยู่กทมอีกสัก ไม่แน่ใจวันสองวันแล้วครูก็กลับบ้านนะคะครูมีโอกาสก็จะมาคุยกับพวกเราแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงเวลาครูไปแล้วนะ หวังว่าพวกเราจะตื่นรู้กับคลิปนี้นะว่าจะมาแป๊บเดียวเห็นไหมนานจนได้เร่งมือทำบุญกันลูกไปแล้วค่ะ Love you สวัสดีค่ะ